เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ เรามาอัปเดตประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 4 หลังจากที่นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์มีการอัปเดตความคืบหน้า คลิปนี้มาอัปเดตวันจ่ายงวดแรกว่าเริ่มจ่ายงวดแรกวันไหนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เฮนะคะ หลังจากที่นายจุรินทร์สั่งเดินหน้าประกันรายได้ข้าวโพดปี 4 ช่วยเกษตรกรมากกว่า 452,000 ครัวเรือน วงเงิน 1.6 พันล้านบาทนะคะ เริ่มจ่ายงวดแรก 20 พฤศจิกายน 2565 ล่าสุดนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หรือนบขพครั้งที่ 3/65 โดยได้แจ้งว่านบขพมีข้อสรุป 3 เรื่องนะคะ เรื่องที่ 1 ประชุมให้ความเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีที่ 4 ซึ่งดำเนินการมาแล้ว 3 ปี หลักเกณฑ์ทั้งหมดยังคงเดิมทุกประการเช่นเดียวกับปีที่ 1 ถึง 3 โดยจะเริ่มประกันรายได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 65 ถึง 30 เมษายน 67 ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดที่เริ่มปลูกตั้งแต่ 1 มิถุนายน 65 ถึง 31 พฤษภาคม 66 งวดที่ 1 จะเริ่มจ่ายเงินส่วนต่าง ถ้าราคาข้าวโพดต่ำกว่ากิโลกรัมละ 8.50 บาทนะคะ ตามรายได้ที่ประกันตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายน 65 เป็นต้นไป เตรียมงบประมาณทั้งสิ้น 1,669.8 ล้านบาท มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 452,000 ราย และที่ประชุมเห็นชอบมาตรการคู่ขนานซึ่งเป็นมาตรการเช่นเดียวกับ 3 ปีที่ผ่านมาก็คือช่วยชดเชยดอกเบี้ยร้อยละ 3 ให้กับสถาบันเกษตรกร และผู้รวบรวมข้าวโพดที่เก็บข้าวโพดไว้ไม่เร่งขายในช่วงที่ข้าวโพดออกมากนะคะ เพื่อป้องกันราคาข้าวโพดตกต่ำ จากนี้จะได้มีการนำเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไปตามขั้นตอนนะคะ 2 โครงการส่งเสริมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังฤดูทำนา เป็นการปลูกในช่วงแล้งเพื่อเพิ่มปริมาณข้าวโพดที่มีความจำเป็นต้องใช้เป็นจำนวนมากทำวัตถุดิบอาหารสัตว์ในประเทศ เพราะต้องการใช้ข้าวโพดในประเทศเฉลี่ยปีละ 7.98 ล้านตัน แต่เราผลิตในฤดูการผลิตปกติได้แค่ 4.96 ล้านตัน ซึ่งยังขาดอีกมาก จำเป็นต้องส่งเสริมการปลูกข้าวโพดหลังฤดูทำนา ปริมาณการผลิตอยู่ที่ 0.8 ล้านตันนะคะ ส่วนที่เหลือจะนำเข้าเพื่อมาชดเชย ซึ่งการส่งเสริมการปลูกข้าวโพดหลังฤดูทำนา รัฐบาลมีนโยบายสนับสนุนหลายมาตรการ เช่น ให้ธกส.ให้สินเชื่อเป็นกรณีพิเศษจ่ายดอกเบี้ยร้อยละ 3.5 ซึ่งรัฐบาลจะช่วยร้อยละ 3 จากปกติร้อยละ 6.5 ไร่ละไม่เกิน 4,000 บาท ไร่ละไม่เกิน 15 ไร่ หรือไม่เกิน 60,000 บาทนะคะ และมาตรการสนับสนุนเพิ่มเติม เช่น ประกันความเสี่ยงกรณีเกิดภัยพิบัติข้าวโพดหลังนาหรือเกิดโรคพืช ซึ่งกรณีภัยพิบัติได้รับการชดเชย 1,500 บาทต่อไร่ โรคพืช 750 บาทต่อไร่ โดยรัฐบาลเป็นผู้จ่ายเบี้ยประกันให้ทั้งหมด 172 บาทต่อไร่ แทนเกษตรกร 100% ซึ่งระยะเวลาการปลูกข้าวโพดหลังนาเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม 65 ถึง 15 มกราคม 66 ใช้งบประมาณสนับสนุนทั้งสิ้น 262 ล้านบาทนะคะ 3 ที่ประชุมให้ความเห็นชอบยุทธศาสตร์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 2565 ถึง 67 นะคะ เป็นระยะเวลา 3 ปี โดยมีเป้าหมายสำคัญ 3 ด้านก็คือ 1. เพิ่มผลผลิตต่อไร่ทั้งเป้าหมายและผลผลิตต่อไร่ ข้าวโพดในฤดูปกติให้เพิ่มผลผลิตจาก 800 กิโลกรัมต่อไร่ เป็น 1,104 กิโลกรัมต่อไร่ ส่วนข้าวโพดหลังนาหรือที่เรียกว่าข้าวโพดแล้ง ให้ผลผลิตจากไร่ละ 860 กิโลกรัมต่อไร่เป็น 1,187 กิโลกรัมต่อไร่ภายใน 3 ปี 2. เพิ่มพื้นที่การปลูกข้าวโพดในพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับข้าวโพด จะเพิ่มพื้นที่รวมกันทั้งข้าวโพดฝนและข้าวโพดแล้ง จากพื้นที่เดิม 801,900 ไร่ เป็น 1,106,622 ไร่ภายใน 3 ปี และ 3. เร่งดำเนินการปลูกหรือพัฒนาข้าวโพดคุณภาพที่ได้มาตรฐาน GAP ต่อไปต้องปลอดสารอะฟลาท็อกซิน หรือเชื้อราที่มักพบในข้าวโพด และก่อให้เกิดโรคมะเร็ง จะเร่งส่งเสริมการปลูกข้าวโพดคุณภาพในมาตรฐาน GAP ไม่ให้มีการเผาตอซังข้าวโพดต่อไปในอนาคตตามเป้าหมายที่กำหนดใน 3 ปี ซึ่งจะบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้ที่ประชุมมีมติหรือ 22 สิงหาคม 65 เป็นต้นไป จนถึงปี 67 โดยสั่งการให้ในการประชุมคณะกรรมการชุดนี้ทุกครั้ง ผู้ปฏิบัติที่เกี่ยวข้องจะต้องรายงานความคืบหน้าเชิงตัวเลขที่เป็นรูปธรรม ให้ที่ประชุมทราบและพิจารณาสั่งการต่อไปทุกครั้งนะคะ แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ประกันรายได้ข้าวโพดปี 4 จ่ายงวดแรก 20 พฤศจิกายน 2565 นี้นะคะ